วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเอมิลิโอเดมิเกลกาลาเบียเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรสเปนประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิตทรงวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีล และจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังมณฑลพิธีวางศิลาฤกษ์ทรงจุดเทียนทองเทียนเงินและธูปแล้วทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องบวงสรวงสังเวยโหรหลวงลั่นฆ้องชัยพราหมณ์เป่าสังพนักงานภูษามาลาแกว่งบันดอกชาวพนักงานประโคมแตรดุริยางค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชสัตยาธิฐานถวายเครื่องราชสักการะทรงโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงสังเวยแล้วทรงพระสุรายทรงเจิมแผ่นอิฐทองนาคเงินและแผ่นศิลาฤกษ์แล้วทรงวางในหลุมศิลาฤกษ์พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ชาวพนักงานลั่นฆ้องชัยประโคมสังแตรดุริยางค์ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก และจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการอุทยานเฉลิมพระเกียรติจัดแสดงผังแม่บทโครงการแนวคิดหลักการออกแบบโครงการการจัดเส้นทางการสัญจรและทัศนียภาพในอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเกิดขึ้นจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้เป็นแหล่งเรียนรู้แนวพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำซึ่งเป็นแนวคิดหลักในการออกแบบสวนและเป็นสถานที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ได้พระราชทานไว้ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของมนุษย์กับธรรมชาติเสริมสร้างคุณภาพชีวิตทั้งด้านร่างกายและจิตใจเป็นสถานที่ศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมแก่เด็กเยาวชนและประชาชน โดยสร้างขึ้นบนพื้นที่อดีตสนามม้านางเลิ้งที่ดินในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานให้เป็นสวนสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชนครอบคลุมพื้นที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่โดยเริ่มพัฒนาแบบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นหัวใจและเป็นศูนย์กลางของอุทยานเฉลิมพระเกียรติโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมีแนวคิดการออกแบบที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอาทิสระน้ำรูปเลขเก้าและสวนป่าธรรมชาติที่สอดรับกับแนวคิดเรื่องป่าและน้ำสะพานหมายเลขเก้าเป็นเส้นทางเดินภายในที่นำสู่พระบรมราชานุสาวรีย์สะพานหยดน้ำพระทัยน้ำพระราชหฤทัยดั่งสายน้ำที่หล่อเลี้ยงคนไทยมาตลอดเจ็ดสิบปีสะพานไม้เจาะบากงจำลองสะพานไม้จากบ้านเจาะบากงอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นอกจากนี้ยังมีแก้มลิงพื้นที่รองรับน้ำในยามเกิดวิกฤตอุทกภัยภายในบริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติซึ่งร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่กว่า สี่พันห้าร้อย ต้นจัดวางคล้ายคลึงป่าธรรมชาติปลูกไม้ที่มีความหมายและมีประโยชน์อาทิพืชกรองฝุ่นไม้โตเร็วต้นไม้ประจำจังหวัดไม้หายากและพืชบำบัดน้ำสร้างระบบนิเวศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนนอกจากจะให้ความรู้หลากมิติที่เข้าถึงได้ง่ายแล้วยังได้รับความสุขจากธรรมชาติมีเส้นทางเดินและวิ่งทางปั่นจักรยานสนามออกกำลังกายกลางแจ้งลานกิจกรรมและนันทนาการลานริมน้ำร้านค้าจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มลานจอดรถและส่วนอำนวยความสะดวกมีการใช้พลังงานทดแทนรวมถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่มาบริหารจัดการเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกต้นรวงผึ้งเป็นปฐมฤกษ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปลูกต้นคำมอกหลวงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงปลูกต้นโมกหลวง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงปลูกต้นรัตนพฤกษ์คูณสายรุ้ง และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีปลูกต้นสุพรรณิกา ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในครั้งนี้มีราษฎรจำนวนมากมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณภายในบริเวณพื้นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติและตลอดสองฝั่งถนนที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านราษฎรต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองโบกธงชาติโบกธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสธ พร้อมกับเปล่งเสียงทรงพระเจริญอย่างกึกก้องด้วยความจงรักภักดี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงโบกพระหัตถ์และแย้มพระสวนให้แก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขกรุงเทพมหานครออกให้บริการด้านสาธารณสุขดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเจลแอลกอฮอล์กับพิมเสนน้ำและให้ตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด และนอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการภาคเอกชนและประชาชนได้ร่วมกันปลูกต้นไม้เพิ่มเติมจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ต้น ห้าสิบ พันกล้าไม้เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมให้อุทยานเฉลิมพระเกียรติเป็นสถานที่ศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมเสริมสร้างคุณภาพชีวิตพัฒนาร่างกายและจิตใจเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานครพร้อมทั้งได้เรียนรู้พระราชกรณียกิจและแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานรินทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้า พระพุทธมหาราชฉอปริวัติและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์และพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เสร็จแล้วพระสงฆ์สามสิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมพระธรรมราชานุวัตรวัดโมลีโลกยารามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และมีพระปฐมบรมราชโองการเป็นสัจจวาจาว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยาม นับจากทรงครองสิริราชสมบัติเป็นต้นมาทรงเริ่มปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของพสกนิกรชาวไทยไม่ว่าจะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกระชับสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆทำให้ทรงประจักษ์ในปัญหาของราษฎรในชนบทที่ดำรงชีวิตด้วยความยากจนลำเค็ญและด้อยโอกาสทรงอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติโดยทรงพระวิริยะอุตสาหะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้ประสบกนิกรมีความอยู่ดีกินดีมาตลอดรัชสมัยจนเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการทั้งการแพทย์การสาธารณสุขการเกษตรการชลประทานการพัฒนาที่ดินการศึกษาการพระศาสนาการสังคมและวัฒนธรรมการคมนาคมรวมไปถึงการเศรษฐกิจอันเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาปวงประสบกนิกรชาวไทยทุกเหล่าตลอดจนนานาประเทศซึ่งได้ยกย่องสรรเสริญพระเกียรติคุณถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย อีกทั้งพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตล้วนเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติคู่ควรแก่การสืบสานรักษาต่อยอดสืบไป วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักที่พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงบำเพ็ญพระกุศลทรงอุทิศถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการนี้ทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยและทรงถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้วทรงศีล เมื่อพระสงฆ์สิบรูปจากวัดอุดมมงคลวนารามหรือวัดป่านาคำน้อยและวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีเจริญพระพุทธมนต์ จบแล้วทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่พระราชภาวนาวชิรากรอินทวายสันตุสโกเจ้าอาวาสวัดอุดมมงคลวนารามประธานสงฆ์และพระสงฆ์ตามลำดับ จากนั้นทรงกล่าวคำถวายสังฆทานเมื่อพระสงฆ์กล่าวสาธุแล้วทรงประเคนเครื่องสังฆทานถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ทรงทอดผ้าไตรทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนา โอกาสนี้พระราชภาวนาวชิรากรถวายของที่ระลึกแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ด้วยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อคนไทยและประเทศชาตินานับประการทรงให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนโดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลให้ได้มีบริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมุ่งมั่นสานต่อพระราชปณิธานนั้นสืบมา วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติในงานวันพ่อแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ ซึ่งสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเทิดทูนพระคุณของพ่อยกย่องบทบาทของพ่อที่มีต่อครอบครัวและสังคมและแสดงความกตัญญูกตเวทีของลูกที่มีต่อพ่อ โดยปีนี้มีพ่อจากทั่วประเทศได้รับคัดเลือกเป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติ สามร้อยสามสิบสาม คน สำหรับผู้ที่ได้รับคัดเลือกจะต้องมีคุณสมบัติเหมาะสมอาทิอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเป็นผู้เลื่อมใสต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีภรรยาคนเดียวบุตรหลานประกอบอาชีพสุจริตและเป็นพลเมืองดีเป็นผู้มีความเสียสละมีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมและประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม